สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไย ได้ขนมแบบหอมหวานมันเค็มอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเต็มในส่วนของลำไยค่ะ โดยกวางจะเด็ดลำไยเป็นลูกๆใส่อ่างไว้ และจะล้างน้ำเอาเศษฝุ่นออกสักหน่อยก่อนนะคะ ได้แล้วเอาเสด็จน้ำไว้ค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นปลายช้อนสั้นจิ้มที่ขั้วหัวนะคะ งัดเอาเปลือกออกนิดหน่อย และใช้ด้ามช้อนจิ้มหมุนๆแล้วงัดเม็ดออกเลยค่ะ แกะเปลือกออกให้หมดก็ใช้ได้เลยนะคะ ได้ทั้งหมดแล้วเอาใส่อ่างและล้างทำความสะอาดอีกหน่อยค่ะ และเอาสะเด็ดน้ำพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำสะอาด ข้าวเหนียว ใบเตย น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ โดยเอาข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ และจะล้างให้สะอาดน้ำใสเลย ได้แล้วเอาเทสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นจะตั้งหม้อหรือกระทะใส่น้ำสะอาดลงไป ตามด้วยข้าวเหนียว ใบเตย คนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเดือดๆมีกลิ่นหอมของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และคนๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอคนๆมาสักพักแล้วข้าวเขาจะสุกใสนุ่มขึ้น ของกวางประมาณนี้ลองชิมดูก็ได้นะคะ จะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย คนๆให้น้ำตาลละลายเข้ากันเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้ว จะใส่เนื้อลำไยที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ คนๆให้ลำไยโดนความร้อนอีกสักหน่อย ได้แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ และจะมาทำในส่วนของกะทิราดโดยใช้น้ำกะทิ เกลือป่น และใบเตยค่ะ โดยเทน้ำกะทิใส่หม้อไว้ ตามด้วยเกลือป่น ใบเตย และคนๆตลอดเลยนะคะ พอกะทิเดือดขอบๆแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ตัวขนมก็จะหอมหวาน ราดน้ำกะทิมันๆเค็มๆอีกหน่อย น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย